ในการว่าจ้างก่อสร้างบ้านของท่านนั้นจำเป็นต้องจ้าง consult คอยตรวจสอบงานอีกครั้งหรือไม่ วันนี้ทนายวิศวะจะมีคำแนะนำให้นะครับ ในการว่าจ้างก่อสร้างบ้านของท่านนั้น อันดับแรกท่านต้องมองตัวท่านเองก่อนนะครับ ว่าพอจะมีความรู้ในการอ่านแบบเบื้องต้นหรือไม่ พอจะมีความเข้าใจเรื่องโครงสร้างเบื้องต้นหรือไม่ และพอจะมีเวลาในการตรวจสอบงานหรือไม่ อย่าลืมนะครับ บ้านเมื่อท่านก่อสร้างจะต้องอยู่กับท่านไปอีกหลายสิบปี หากการก่อสร้างดีมีมาตรฐานถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ท่านก็จะอาศัยอยู่อย่างสบายใจไม่เกิดปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างขึ้น แต่หากการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ผลที่จะตามมาคือท่านที่เป็นเจ้าของอาคารเจ้าของบ้านนะครับส่วนผู้รับจ้างถึงเวลานั้นไม่รู้จะติดต่อได้หรือไม่ ไม่รู้จะเข้ามารับผิดชอบได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทนายวิศวะจะมาให้คำแนะนำที่บอกว่าท่านมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแบบเพียงใด พื้นฐานครับพออ่านแบบระยะต่างๆได้หรือไม่ความกว้างความยาวความสูงนะครับสำคัญคือโครงสร้างพออ่านแบบได้บ้างหรือไม่ ขนาดคานกว้างยาวสูงเท่าไหร่ ใส่เหล็กขนาดไหนจำนวนกี่เส้น ระยะเหล็กปลอกเป็นอย่างไรนะครับ หากพอมีความรู้เบื้องต้นท่านสามารถตรวจสอบเองก็ได้ แต่แนะนำให้ตรวจสอบนะครับในทุกขั้นตอนของการก่อสร้าง โดยเฉพาะสำคัญก่อนการเทคอนกรีตทุกครั้งตั้งแต่งานฐานรากเสาตอหม้อคานพื้นเสานะครับ เพราะงานเหล่านี้เมื่อเทคอนกรีตไปแล้วท่านจะไม่ได้เห็นว่าข้างในเป็นอย่างไรถูกต้องหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นถ้างานล่วงเลยไปถึงงานสถาปัตยกรรม มีการก่อฉาบปูกระเบื้อง finishing ไปหมดแล้ว ยิ่งไม่สามารถตรวจสอบได้เลยครับว่าโครงสร้างได้มาตรฐานมีความแข็งแรง มีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด จะส่งผลอีกครั้งก็ตอนที่ท่านเข้าอยู่นะครับ หากท่านไม่มีความรู้เพียงพอหรือไม่มีเวลาแนะนำนะครับควรจะว่าจ้าง consult เน้นเฉพาะที่เป็นวิศวกรนะครับมาช่วยท่านตรวจสอบนะฮะเพราะว่าวิศวกรจะใช้ความรู้ความสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับ ท่านจ่ายเพิ่มอีกไม่มากค่าใช้จ่ายไม่สูงครับเมื่อเทียบกับมูลค่าบ้าน เมื่อเทียบกับสิ่งที่ท่านจะได้รับคุ้มค่ากว่ากันนะครับ consult จะได้ช่วยท่านตรวจสอบขั้นตอนต่างๆของการทำงาน วัสดุที่ใช้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมหรือไม่เพียงใด ถูกต้องตามแบบที่วิศวกรผู้ออกแบบกำหนดไว้หรือไม่นะครับ จะทำให้การก่อสร้างบ้านของท่านมีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับ เพื่อทนายวิศวะจะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้รับชมกันต่อไป ขอบคุณครับ